ญาติโยมทุกท่านวันนี้อาตมาพร้อมด้วยทีมงานปันน้ำใจนะก็จะเดินทางไป ช่วยเหลือ วัดที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม นะโดยจัดเครื่องอุปโภคบริโภคนะเพื่อที่จะไปถวายวัด จำนวนเจ็ดวัดด้วยกันนะนี่ก็คือสิ่งของทั้งหมดและก็บนรถนี้ด้วยนะนี่ก็ขึ้นไปบางส่วนแล้วนะเดี๋ยวช่วยกันช่วยกันเร็ว มาช่วยกันขนขึ้นรถเลย อันนี้ก็ช่วยกันดำเนินการขนขึ้นรถ อันนี้ก็ สิ่งของทั้งหมด ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้เดี๋ยวให้ทหารช่วยยกนะของลงเรือกัน ก็ได้อาสาสมัครทหารช่วยยก ยกมาจากหน่วยไหนครับเนี่ย
อ่ามพันยี่สิบเจ็ดสระบุรีครับ
อ๋อสระบุรี
เพราะว่ามพันยี่สิบเจ็ดเนี่ย รับผิดชอบอำเภอเสนา
อ๋อ
ช่วงอุทกภัยพวกนี้ครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็เดินทางมา ถึงวัดประดู่แล้วเพราะว่าเราให้วัดประดู่เนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ให้หลวงพี่ อาเจ้าวาดวัดประดู่เนี่ยได้นิมนต์พระ ในเขตหัวเวียง นะมารับ ทั้งหมดกี่วัดหลวงพี่
เจ็ดวัด
เจ็ดวัดก็เดี๋ยวจะของทั้งหมดนี่เราก็จะแบ่งเป็นเจ็ดส่วนด้วยกันนะแล้วก็ถวายหลวงพี่ไอ้น้ำขึ้นรอบเนี้ย
เจ็ดส่วน
ขึ้นมากกว่าเก่าหรือว่าเท่าเก่า
มากกว่าเก่า
ขึ้นมากกว่าเก่าอีกนะ
มากกว่า
มากกว่า
เช้านี้ก็ยังขึ้นอยู่นะ
ขึ้นไหม
ขึ้น
อยู่นะ อ๋อก็ลำบากอยู่นั้นเราก็เอาสิ่งของเหล่านี้นะมา ช่วยท่าน ในขณะที่ท่านประสบภัยก็อาจจะ ลำบากในเรื่องของการขบฉันนะพี่นะ
ครับ
ก็เลยเอาสิ่งของมาให้แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ผมมีปัจจัยนะมาถวาย พระทั้งหมดเลย ของ ตำบลหัวเวียงนะก็ถวายทุกวัดเลยนะแล้วก็ทุกองค์ด้วยนะอย่างเช่นวัดหลวงพี่มีกี่องค์
เจ็ด
เจ็ดองค์ก็ถวายหมดเลยนะเดี๋ยวก็จะนิมนต์ตัวแทนของแต่ละวัดมารับอันนี้วัดประดู่นะพี่นะ
ครับ
ถวายพี่ไปก่อนครับ ไปฝากถวายลูกวัดด้วยนะ
ครับ
นิมนต์วัดสุวรรณเจดีย์ครับวัดสุวรรณเดี๋ยวอยู่ข้างบางกระทิงครับ ครับนิมนต์ครับครับนิมนต์วัดประช้างเอาเอาพี่ตัวตัวแทนก่อน วัดใบบัวครับวัดใบบัวสบายดีนะอ่าวัดโบสถ์บนวัดโบสถ์บนครับนิมนต์ครับเอาไว้ใช้ครับแล้วก็วัดหูเวียงครับ ครับก็ อ่าก็ถวาย ทุกรูปเลยทุกทุกองค์เลยถวายเป็นปัจจัยเพราะว่าตอนนี้ท่านก็ไม่ค่อยมีกิจนิมนต์
ไม่มี
ไม่มีเลยไม่ไม่มีมานานยัง
ก็สามสี่เดือนแล้วล่ะ
ไม่มีเรามาดูอะไรวันนี้ผมเตรียมอะไรมามั่ง ก็อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มนะ เป็นน้ำดื่มแล้วก็มีกาแฟ มีกาแฟ ห่อนะแล้วก็มีกาแฟอันนั้นด้วยนะพี่
กระป๋อง
กาแฟกระป๋องด้วยนะไม่ใช่กาแฟนั้นอย่างเดียวแล้วก็ลิโพ นะลิโพแล้วก็มีสปอนเซอร์ มีข้าวสารนะ มีข้าวสารด้วย แล้วก็มาม่ามาม่าครับมาม่าครับจะได้ไม่ต้องไปเปลืองชามช่วงน้ำท่วมนะ อ่าช่วงน้ำท่วมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกต่างๆหลายอย่างน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดา อันนี้เป็นน้ำพริก อันนี้เป็นน้ำพริกผัด นะเป็นเป็นเป็นน้ำพริกผัด แล้วก็จะมีไข่เค็มนะไข่เค็มด้วยแล้วก็อันนี้ปลาอินทรี
อืม
อันนี้ทอดมาแล้วนะ ฉันได้เลย เนี่ยปลาอินทรีนะ เนี่ยปลาอินทรีนี่ แล้วก็จะมีหมูหยองนะหมูหยอง อันนี้ก็จะเป็น น้ำพริกกุ้งเสียบเนี่ยอันนี้หลวงพี่ถูกใจไหม
สุขใจมาก
ถูกใจนะ
<laughs>
ทั้งหมดเลยแล้วก็ ปลากรอบ นะอ่าปลาปลาสมุนไพรนะแล้วก็จะมีปลากระป๋องด้วยปลากระป๋องสองลังนะแล้วก็ คุกกี้นี่เอาไว้ใช้กาแฟได้นะ แล้วก็น้ำยาซักผ้า นะก็ต้องใช้นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้ใช้นะก็ทั้งหมดนี่ก็เอามาถวายนะพี่นะที่ช่วงกำลังน้ำท่วม
ครับ